<laughs> จำมับเอามองสภาพทางเข้ามา <laughs> ว่ามันเล่นๆได้ไปหรอกเขาดันด้นมาจนได้ได้ลงอยู่ได้รถนี่ดินมันแห้งเลยพี่น้อง มันแห้งน้ำน้ำมันหน่อยคือยังไง เอ้า ดวงแรกก็คือปลาดุกเถอะวะ ปลาคอปลาคอปลาดุก ปลาดุกกับปลาดุก เห็ดตา เห็ดตาโศกเศร้าปวดโพบักโม่บักแตงบักพริก โอ้เด็ดตาสั่งมาบ่เนาะปื๊ดมันตัวปลาดุกพี่น้องปุล่ะ
ปานปลาทะเล
บุราณของเหรียญตัวปลาดุก ดำปึดว่ะ ยิงปลาเฮาก็สุกที่เรียบร้อยครับ
ดีอยู่
ในตักสัวตำบักหุ่งเลย
มันมีเงินวะ
สวัสดีครับพี่น้องพอผมพันดังอีสานเขียวคือเก่าคือเดิมครับ วันนี้กับพาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับ วันนี้มาสี่คน <laughs> โอ้ยทางเสียมาได้พี่น้องเบิ่งสภาพทางรถ
ลงว่าเจ็ดโมงออกเลย
ขี้ดินเหนียวครับ บางนี้แล้วน้ำก้นมา ไล่กลับบ้านบ่กลับบักแม่มครับ มาไก่มื้อนี้มาหน้าจานตรงไป
ดีเนาะสายหนาใส่อยู่ด้วยล่ะ
มาสี่คน มาจานตรง
สวัสดีครับทางเลยหลายเบ็ดหัก
สภาพรถ
ลืมท้องคน
รถแต่ง
รถแต่งใหม่ๆ <laughs> ได้โลเงินจากโลแดงเป็นโลทอง
คุณเบ็ดหักเป็นเรา
เอา นายทัก
เดี๋ยวครับ
จานบิ๊ก โอ้ ขั้นในนั่งเฝ้า
มันหยุดหาหลักหาร้อยครับมื้อนี้
ไปวันนี้มาสี่คนไปนี่แจ็ค
ตัวเอาตัว
คือจะไม่ได้มาหรอกพี่น้อง
ย่องไหมฮะของเขามันหยุดหาอยู่หากินแล้วของเขาวันหยุดหาหลักหาร้อย
เอาเบ็ดผมก็แปดสิบหลังครับ มื้อนี้มีเงี้ยสองอย่าง มีใส่เดือนครับเขียดโม่ครับนี่
มันหยุดหาหลักหาร้อย
เขียดโม่บ่หลายครับก็เลยต้องก้นใส่เดือนมานำ
มันหยุดหาอยู่ ของเขานี่มันหยุดหาอยู่หากินของเขานี่มันหยุดหาหลักหาร้อย
ไป เบ็ดก็มาคนละหลายอยู่แปดร้อยของตั้งใจหลัง
บ่รู้ว่าไปนับ
นี่มั้งแปดสิบหอดนี่มั้ง
หอดอยู่
พูดอ่ะจานตวงเบ็ดใหญ่กว่าคนอีกวะ
โอ้ยสองร้อยหลัง
หักจากหลัง ผูก
หักหลาย
ผูกเส้ไทยมาใส่
ที่หลังหา
ลงร่องอ่ะเบ็ด เบ็ดเสียบขี้ดินหัก
เบ็ดหมานเนี่ยผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อเนี่ยสี่หลังเนี่ยห้าหลังเนี่ย
เนี่ย มันนี่
โอ้
เงือดเงียบไปเข็งเลยน้อง จะได้ของหญ้าเด้อน้ำบ่ลวง น้ำอยู่ลึกๆคุณ ไปนี่มื้อนี้สิเล่นไม้หกครับพี่น้อง <laughs> หกกักหกเนี่ย น้ำข้างทางกับแปลนอยู่ดอกแต่ว่าลงกันแท้ไปมันหก เอ้า
ตรงว่าหอดลอยหอด
ว่ามันปลาสวบบักแม่มเหรียญน้ำไปสิใส่แถวนี่นะครับจะไปจะไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวตกลงกันก่อน สิย้ายเบ็ดไว้ก่อนก็แหละมันตะเวนอยู่ ไปเบิ่งสภาพรถเฮาโอ้โหทั้งลงอยู่ทั้งขึ้นขี่ <laughs> มันนั่นห้อยรถไถเขาแล่นเนาะเบิ่งเนี่ยสภาพรถ รถพ่วงมาเนาะมูนวิปุย เดี๋ยวย้ายเบ็ดไปก่อนครับคอยเสียบเยียกลับขึ้นเนาะ
โอ้คือได้กินแต่หลาย
เสียบเยียกลับมาเรียบร้อยครับ
ไอ้จอด พูดน่ะ
โอ้จงมาหลายแต่เอา
โอ้ยได้ปลาเข็ง
คือเป็นทรงเข่งๆว่ะ
ขวดน้ำ
เดี๋ยว
เนี่ยโอ
วันเดี๋ยวปลาก็ใหญ่
้
บ่ทันได้ใส่เฮียเด้อเนี่ย
ฮะ วายุคือเข่งแต่วะ
ฮะ
ตอนไปบ่ทันได้ใส่เฮียมันก็เลยซ่า
โอ้
วายุคือไว้เด้
จานตรงเหรียญปลาเข็งครับกับใส่เดือนเนาะ เอานี่นายเฟสตามหลังมามาเรียน มาฝึกงาน นายถักหมันมาแล้ว ตัวงามเลย นี่ครับถืออยู่รอให้หน้าเนี่ย นี่ถืออยู่ให้เนี่ย ถือให้หน้าเนี่ย ต้องพี่ออก งามนี่เนี่ยปลาขั้นรุ่นเนี่ย ขั้นปลาไม่รุ่นนี่โอ้เบิกบานแล้วหมดแล้วเออ
เบิกบาน
เห็นแล้วมันใส่เงี้ยเกียดไว้อะจ่าวสวบปัวปัวไว้เนาะอยู่แถวนี้ลงไปไหม
งามอยู่ เสียงสวบก็หลายอยู่
เดี๋ยวของข่อยคือมิดวะ
อยู่ให้ลงพ้นไปน่ะนะให้ที่สองน่ะสวบบักแห้งเลยจักถือของไฟเด้อ
ใส่เงี้ยใส่เงี้ยเขียดนะบิ๊ก ใส่เงี้ยเขียดกูกูสู้ไม่ได้แล้วกูใส่เงี้ยกี่เรียนฟังนี่เนาะ
เอาสามคนใส่เลี้ยงกันไม่เรื่อยๆน้องเนี่ย
นี่ยามหลังเล่าตัวหมดแรง
เลี้ยงกันสามคู่เลยแต่เบื้องไฟจะมัน
สวบบางแห้งเรากูนึกว่าไอ้เงินใส่เบ็ดไว้แต่แถบว่าใส่เงี้ย
จานบิ๊กไปฝากถึงหน้าทั้งหุ่นผู้เดียว ลองเบิ้ง
ลาบมึงเนี่ยห้อง
ที่เด็ดเดี๋ยวนั่งจะเข้ากะ ไปหายามตะเวนกับไต่เขียดโม่ว่า เสื้อกันแท้กับหกหก
โอ้ เข้าบ้านก่อนไปตรง
ไปตัวนี้เข้าบ้าน
เต้าสิได้ไปเอาไฟแบต ออกมาอีก
เอาเด้อเคียงตำหุงถามลืมปลาแดกคือไปยังแจกเด้อ เดี๋ยวใส่เกี๊ยวอีกเด้อ <laughs> ไปแจกบ่มาครับเราผ้าละหลาย ว่าเอา
กันมาได้เอาเดี๋ยวมาให้
น้ำแข็งน้ำเด้อ
เออ
ไป
อย่างแต่มันละลาย
ไปยามเบ็ดรอบแรกครับทุ่มครึ่งเห็นปะบิ๊กไปปุ่นจันทัก จันตุงไปแล้ว
ขายก็เกิด
วันไปจับเขียดหมูได้บักหลายครับ จับเข้าเดียว ช่วงหัวค่ำได้ไปแล้วมันหลาย
จะเบิ่งบ่
ได้เกือบห้าสิบตัวแล้วครับจับแป๊บเดียวเนาะ
อยู่ว่าได้เกือบหวานแล้วครับ
หอดครับมันขึ้นมายังล่ะ เอาเดี๋ยวจะเบื้องแนว ใต้เขียดหมูผมเห็ดลิ้นใส่เนาะนี่นี่ นี่ครับก็เอา ผมใส่หัวแรงนะครับจี้จี้ติดกันนี่เนาะ เห็นปะ กระดอกกาวติดมาอยู่เป็นพลาสติกแข็ง เฮ็ดเป็นซี่เงี้ยงครับซี่หางเงี้ยงเนาะอ่อนๆก็จะประมาณนี้ครับ เอาอัน นั่นเด้อพี่น้องไอ้ กระป๋องน้ำหวานนะมุ้งบางๆครับกระป๋องน้ำ บางๆมันจะอ่อน ไปจานเบ็ดครับ เดี๋ยวเราสิมาจัดเมนู จานตรงเฮ็ดหยังกินบุ เตรียมแรกแหกหมานครับ ส้นไม้ใส่งาม โอ้เบิดแห้งสีดินเหรอ ถือตะเวนเหรอเขาไปไต่เขียดดวนผลมัน หลักฐานเต็มปากโอ้อ้วนดีครับ เก็บครับผม ดึงแล้ว ดึงแล้วมาพี่มาพี่ มาพี่ เอ้ย โอ้ย ไปป้องเลยละเอา จงมา จงมา ใส่เกาเอ้า หลุดโอ้ย เบ็ดทอระยุด หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยขึ้นจากน้ำแล้วค่อยหลุดมันไหม เสียดาย เอาไหมครับ โอ้ย ดินมันแห้งเลยพี่น้อง มันแห้งน้ำน้ำมันหน่อยขึ้นเลย เอ้า ลงได้แล้วก็ปลาดุกเถอะวะ ปลาคอปลาคอปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก ของ ของคักเทศ อึ๊บปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ หลังหนึ่ง สบายดี เอ้า ดินบักแห้งโอ้ยหนามันหน่อยครับ เก็บครับผม มาเบิดเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวสิได้ยามกลับแล้วบัด หลังนี่หยวบหยวบครับ โอ้น้ำขุ่นโอ้โห เอ้า โอ้ใส่สวย มามาขอขอขอรุดแล้วตัวหนึ่งหามรุดอีก โอ้โห ใส่จำมั่มครับพี่น้อง นี่ นี่เดี๋ยวปลาเล็กหน่อยกินแล้วครับมาหลายคนนะครับนี่ เหล็กน้อยมาอีกผู้หนึ่งอีก ห้าหกคนบัด <laughs> เอาเก็บครับ พี่น้อง หลังสุดท้ายเลยครับนี่เราเลาะเถียงนาครับ โดน โดนครับโดน โอ้โห กินลึกครับพี่น้อง ไปเก็บครับผม จับ
หลังเวทเจ้า
เอา
โอ้บักฮามเอ้ยปลาดุกตั้ง กูได้ปลาไหลตัวเดียวตัวไม่ไหวยังรอบว่าหันน่ะ
ป๊ อดอ้วนถูกวะ
เฮ้ย
ปลาปลาอ้วนดีเถอะวะ
ปลาถ้าเขาอ้วนเนี่ย
เนาะฟังเขาก็ยังปลาขาดสารอาหารอยู่แหละ
ของจานของจานบิ๊ก
โอ้จะหักอีหลีตัวเจอบ่ของข่อยเปีย
ปลาไหม้มันหลายของบิ๊กอะ
หนึ่งสองสาม
แม่นอยู่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถึงมันสิตัวน้อยแต่มันอ้วนดีนะเป็นตะกินเป็นตะเสียบกว่ากันนะนะ
เอา
บ่รู้ล่ะที่รู้
จานตรงเลยตัวเดียว
บ่รู้ล่ะขันมันยัง
ปลาหัวโต
ถ้าก็ได้ตัวเดียวรอมันหันน่ะ
ปลาไหลเด้
ปลาไหลตัวหนึ่ง
เออ
ครับปลาคอแต่หัวคำ
เออบ่รู้ล่ะ
ของผมได้สิเดี๋ยวไปใส่เบ็ดอีกก่อนพี่น้องจักสิบหลัง
จะไปใส่แสไปจะไปใส่น้ำ
ใส่ให้มันถึงแล้ว
บ่ได้เฮ็ดแนวกินมึงอย่าไปใส่
ปันหมูหุ้ง
มึงอย่ามาขี่ไว้ดีกับกู
ฝานเอาเด้น่ะนะหน่วยนึงอ่ะฝานอีกหน่วยนึงอ่ะนะ
บ่บ่
ปันอีกมันบ่ยิ้ม
มึงมาขี่ไว้ดีกับกูเลยมึงอ่ะ
นี่น่ะฝานอีกหน่วยนึงเดี๋ยวไปใส่เบ็ดไว้ก่อน
ไป เดี๋ยวมามื้อนี้ก็เมนูตำบักหุ่งกับปิ้งปลาครับเอาไหม มื้อวานบ่มีปลาแดกไปแจกเข็ดหยังบ่
เขียนโม่ ในขวดขวดขวาเลยนะ
ยังวะ
เขียนโม่ในขวดแล้ว
ไปยางงุ้มหมอข้าวเดี๋ยวเขียดหมูเนี่ยน้ำทางเนี่ย
เออแล้วย่างไปหนีงุ้มไปหนีแล้วเอาเบ็ดไปใส่น้ำ
งูไม่กูนำเด้อ
ปิ้งปลาเฮาก็สุกที่เรียบร้อยครับ
อยู่ไหน
ยืดลงจังหนังยาง
ลง ไปหาใบใหม่มาใส่
ที่เด็ด ปลากระเดา ไปเดี๋ยวตำมะฮุ่งครับ
มึงอาการไหนใส่แบบช่วงวะ
ดีอยู่
ในตักสัวตำมะฮุ่งก่อน
มันกันมีเงินป่ะ
บ่เสียบไปหาหมอ เริ่มใหม่แล้วครับเอาลงไป
ขี้ไต้ขี้ไต้กูสร้างขี้ไต้มากูพันได้ร้องอยู่
บ่ถือ กูใส่บ่ถืออีเลย
มึงอยากร้องกับเกียร์กับเล็บมากูบอก
แต่คือเขาบ่ใส่เฮีย
กูไป
ใกล้ฤดูกาลดักหนูครับเริ่มสิโซเลเรื่องดักหนูแล้วบัดนี้
สองอย่างดี เดี๋ยวมึงเจอกับนี้กับนี้อันเขียวกูเดี๋ยว
เริ่มเหี่ยวแล้วครับไปกินข้าวครับ
ปาดมือกูเลียดฟ้าเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ บ่ได้ตั้งห้านหรอกมื้อนี้ ขาตั้งสูงอยู่น้ำพ่อแจ็ควันเราสิมาเนาะ
มันบูดไป
มื้อนี้คืออยู่คือตำบักหุ่งอยู่เมื่อวานนี่มันขึ้นก้อยบักม่วง ไว้แจ็คเฮ็ดนะ ใส่แก้วไปก็สิแซ่บแซ่บเติบครับ มากินนำกันนะครับเด้อพี่น้อง
ตรงน้ำเขียนไหม
ไปตรวจครับเดี๋ยวพยายามเบ็ดเฮาบัดนี้ฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อน
ยามอูมันนี่
ยามเป็นก็ยามอู
ยาม
ยาม
ตรง
นอนอิ่มอิ่ม
อูไหมอูไหม
ผูกอูไว้แล้ว
อูไหม
อืมนั่นมึงมันคือเป็นเหนียวเหนียว
เออ
เสียป่ะ
นี่ละขนมเส้นก็มี
ว่ามันมีอากาศเหนียวเหนียวไหม
ซิมมึง
เอาเสียมันจะได้จับบ่เสียก็ได้น้ำหาตัว
มันเป็นนั่นไหมมึงกินหรอกมันท้องเสีย
อืม
มันเป็นเหนียวเหนียวไหม
เป็นยางยางแล้ว
ไม่ได้ตรงจางบ่
มึงเก็บมันกูใส่
ฮะ ฮะ
เป็นไง
คือเราตำหุ่งฮะ
บ่เสียเบิ่งสิแล้วสี่หาทุ่มเหรอ
ตกปุ่นเหรอ
ถ้ากินเขาเกียร์ก็แซ่บเด้
ไม่ไม่ กันไว้แล้วกันว่าภาษา
ไปครับเดี๋ยวขอกินข้าวกันครับผมมันก็ดึกแล้ว
ตัวเขาไม่ไม่นะ
เดี๋ยวคอยไปลุ้นกันเทีนึง
เออหาหาอูประมาณ
ให้ผู้เฒ่าเนี่ย หาไหม
นายมึงเจ้าของนะเออ
เอาเถียงหน้าเจ้าของหาตัว
ไปเจ้าของนะ
อืม
โง่เป็นบ่
เถียงหน้าเจ้าของ
โอ้โหเป็นวะ
แต่แต่มันใส่อยู่สางกันยังบ่ได้ป่า พ่อใหญ่บ่ให้ผมเลย
ยามไปหลังนั้นหลังอยู่ศาลน่ะ
พ่อใหญ่บ่ให้ผมเลย
แจ๊
อยู่ศาลน่ะ
บ่บ่ถือปลาอย่าไปใส่ไปรอบเบ็ดเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ให้ผมเลย
ไปแง่แล้วบ่ให้ข่อยเลย
ให้กินข้าวน้ำบ่ดิ เอา โอ้เอาเบิดตัวเลย
ผู้เฒ่าเขากินหัวแต่เนาะมึงเอาหางให้ไว้นี่ไหม
คือเหนียวถังวะ
ตัวว่า ให้แต่หัวเราเราบ่มีเนี่ยกินเราบ่ให้ปลา
ยี่ได้
นั่นละเสานี่ละ เสานี่
ใช่หน้ากากที่อย่างมันคือคนพันแต่ว่ายุ่งมันนี่ไหม
เออทำไมมากินของหมูน้ำหลานเลย
เออ
ไม่สันไม่น้อยมื้อนั่นล่ะเจ้าจับปลาใส่เบ็ดให้ข่อยได้ไหม
เออ
ไอ้ครูนั้นได้ไหมเนาะ
มาใส่ไก่ไหม
จับตะเขียดที่โมได้จับตะสกีเรียนได้
ยี่เรียนมุ่น
ไปครับผมเจอกันตอนยามเบ็ดทีเดียวมื้อนี้ก็จะบ่จวดปานใดมันดึกครับ โอ้บอกแม่มนอนถ่ายครับ แตะเก้าถือปลาเด้ เห็นบ่พี่น้องว่าแม่นบ่แม่ม เรียนมาแต่ไกลเหรอ ทางนี้บ่ <laughs> ตัวบ่แม่ม แต่ว่ามุนมุนอยู่ดิเฮ้ย เฮ้ยบ่แม่มบ่พลาดบ่แม่มยามเบ็ดเป็นเด้อมันดี อึด แม่มยามเบ็ดเป็นเออ ไหนแม่ม เออยามเบ็ดก็เป็นตัวนั้นเนาะ เอาใส่สวยอยู่ครับนี่ เก็บ ดูมึง ดู <laughs> ยุงกัดเบิดขึ้นแล้วเนาะมื้อนี้เอา จักแลนมาทำหยัง ไปแล้วบัดนี้ แม่มเป็นได มันก็หยุด แลนไป <laughs> ไปมันถือปลาบ่เนี่ยเออหลังนี่ถืออีหลีเว้ย ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ปึ๊บแม่มยับออก ยับออกโอ้ยหมอนี่แม่ นี่ปลาขาเนี่ย แล่น โอ้ปลาดุกเก่าครับ นี่กินเขียดหมูกันครับมา <coughs> ดึกแล้วครับ สี่สี่ทุ่มเลยเด้ห้าทุ่มแล้ว เอา เต็มสามครับ ดินแล้วดินแล้ว ดินแล้วไอ้ซ่อน อึ๊บ จงมาเอ้ยเบ็ดหัก โอ้เบ็ดมันกรอบครับหักเล่น เอาปลาขึ้นมาก่อนอันดับแรก นี่ใส่สวยอีกแล้ว รุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง เก็บครับ นายทักบ่ได้มายามนะครับ นายทักไปงานแต่เช้าเนาะ ก็ดึกแล้วก็สินอนเลยเหมือนเช้าค่อยมาลุ้นกัน มากับ นายตุ่ง มองมองอยู่อันนี้ ไปเก็บครับ ยามมาสุดแล้วครับ จานตุ่ง ได้ตัวหนึ่งปลาคอ ยามกลับครับ บ่ได้นั่งถาเด้ยามสุดกลับเลยครับ เพราะว่ามันดึกแล้วไปเล่นนี้แตนล่ามก่อนแตนล่ามหลายครับแถวนี้ ผมเลยกกไม้นี่ว้าย วันเป็นร้อยๆหั่งครับแตนล่าม นะครับ ในเวลานอนครับ ห้าทุ่มครึ่ง จานโต้งได้ตัวเดียวเดี๋ยวมื้อเช้าค่อยเบิ่งครับผมได้สี่ จานบิ๊กพูนไฟมองๆ อาสิมันก็มู่แหละเพราะว่าเพิ่นไปทั้งพุ่นมันปลาหลาย ทางเฮาใส่มือเพิ่นแจกได้หลายก็มู่แหละ
มันกูเบ็ดตีไปโดนกูมั่ว
<laughs> ตั้งศูนย์ได้ไหมวะน่ะ <laughs> ตะโดนแล้ว เกี่ยทั้งหุ่นมามัดทั้งนี้ว่ามันนี่
รอฟังเสียงเลยเหรอ
เอาไป กลางมื้อนี้นอนอูอย่างเดียวครับ
หืมอูจังไดภาคกลางอ่ะ
อย่ายุ่งเฮาหลาย
เป
มันบ่ปีได้ล่ะมันเป็นอูอู
เอ็ดเฮด เปเอ็ดเฮด
<laughs> อย่ายุ่งเฮาก็หลายอยู่ดอกแต่ว่ามันสิอยู่บ่บุ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันกัดคือเก่าอยู่ อย่ายุ่งปลอมบ่นี่ เฮ้ยเอาดีเด้อ <laughs> ครับเจอกันมื้อเช้า
สิบหก กับกบสิเป็นสิบเจ็ด
เอาแล้วจานบิ๊กไปไงมาแม่นสองโลแล้วติปื๊ด
รอบเดียวเด้
ยก ยกขึ้นมั้ง บ่ต่ำกว่าสามไป
นี่ตัวงามครับ
บ่งามหน่อยใหญ่พร้อม
เออตัวแง่นั่นแหล้ว
แต่รุ่นแขนกำหัดเนาะ เอามื้อนี้เป็นของจานบิ๊กโอ้ไฟแจกบ่มาหมานเลยวะ
ไปเก็บมาไทยกันนี่
<laughs>
มัดดีๆรู้ว่าเขา
ไปเก็บกับมังใส่น้ำหุ่นด้วยกัน
เนี่ย
สร้างข่อยเบิดเด้
เอาไปมื้อเช้าค่อยเบิ่งชัดๆครับพี่น้อง นอนก่อน
ในความสามารถที่เหลือ
สวัสดีตอนเช้าครับผม จานทักไปไปกู้มาแล้ว
มันนี่ส่วนเอามันหนองเลยวะ
บ่มันสวมแล้วมันขาดเลยนะ
ไปแต่ดึกๆเป่ากลับบ้านก่อนหมู่ ไป
ตรงนี้ยัง
ไปปลากหน่อยตัวนึงเลยไป
ตัวน้อยน้อยอีหลี
ดูปลา โอ้บอกเป็นแว่นเลย
ตัวทำอะไรมาขึ้นปะ
ซ้ำๆกันนี่
เดี๋ยวเรามือนี้ได้สองตัว <laughs> ถือก้อนหมู <laughs> ย้ำเสาเอาย้ำเสาไปเอาก้อนหมูอีก ไปเอาพยายามเบียด จานตรงไปแล้วพุ่น
ตกในไห้แล้ว
จานตรงเอาของผมถือแล้วหลังหนึ่งมาสั่นย้อนละไปครับไปเบิ้งอ่ะ นี่ละนี่ละจานตรงว่าถือว่าสั่นว่า คือบ่ติง อยู่อ่ะ โอ้นั่นดี แฟบ ใส่สวย นี่ครับเต็มแรกแหกหมันยามมือเสา ตัวงามๆครับ ไปฝ่าไปไหมครับเบ็ดหลายก็มูเดี๋ยวจะบ่ทันมูเขา ดินจอมจอม เอ้ย เอาพิ้วปลาบิน เอาปลาขอหน่อยครับ เก็บเรียบช่วงนี้ โอ้โอ้โอ้ดินแล้วดินแล้ว โอ้บักดำคือลือ มาออกมา อืม ของคักเถอะเนาะ ได้บ่เนาะ โอ้ติดมินเดียวนึงนั่นหลุดแล้ว กึบโอ้ย เจ้าจอด บัดแต่ว่าติดมินเดียวหลุดจำโอ้ย เอ้า ปล่อยปลา ดินอีกแล้วครับหลัง ก็ดินอยู่พุ่น มีเบ็ดอยู่ติ ปลาอยู่ให้นี่ดีกว่า ไม่นี่สว่าลุดไปตั้งนี่ไปดินอยู่พุ่นเด้อ ปล่อยอีกว่าปลา ปล่อยอีกบ่ จวด <laughs> เอ้า แล้วนี่เขียดยังคือเก่า ไปเพิ่นนายถักกลับแล้วครับ เฝ้าไปเอาลูกอยู่บ้าน หมานแท้ยังมาเศร้าเนี่ยเขียดไหม หลังตอนมาเลยเด้อครับนี่ตัวเขาหน่อยคือเก่าล่ะ <laughs> มึงปลาเขียดหมูด้วยกันโอ้ย เอา เขียดคือเก่า ทอดก็เอาไปทอดแซ่บด้วยครับตัวซ้ำนี่ มันถืออยู่กกใหม่ครับ มันหินดินอีกแล้ว น่าจะ ตัวงาม ใช่ละ เดี๋ยวหลุดใบเขาบ่เป็นหยังดอก จะรู้ดิว่ามาลุ้นกัน เอ้ย ไปวะ ไปใส่แล้วไปเลยที โอ้ยยังอยู่ ปึ๊บ เฮ้อ มาตรฐาน บ่หลุด ปลาควาไหมหลุนงามๆครับนี่ โอ้กินดีพี่น้องเนี่ยเขียด สามสี่หลังติดตัวหนึ่งเลย โดนแล้ว เมื่อย เลียนหนีแตนล้ามครับเป็นสิบหังครับกกนี่ เลียนสางมามันบินมันกวนเป็นสายเลย นี่หมอนี่ละ กวนแตน ไปหอดกกไม่เห็นบ่เลียนไหมหมอนี่ไหม โอ้ปลาคอน้อย นั่น <laughs> เก็บครับผม แดงแป๊ดละ ตามเรียบร้อยพี่น้อง จานตรงบ่ได้ตัว เจ้าของผมเหลืออยู่ฟังปุ่นอยู่ครับจักสิบกว่าหลัง พี่น้องมองสภาพทางเข้ามา <laughs> ว่ามันเล่นๆได้พี่น้องเขาดันด้นมาจนได้ได้ลงอยู่ได้รถนี่ มอไซค์
บ่ธรรมดาเด้
ถ้าเป็นฝนตกแห้งว่ามันจะได้แบกเอาไปแล้วรถอ่ะ <laughs> นี่แหละคือทางไปนะ ทางที่ดีคือทางลาดยาง ทางที่ลำบากคือทางไปนะ นี่ ยังดีฝนมันบ่ตกครับ มันพอกำกำอยู่ ไปเดี๋ยวย่างกลับเถียงนากันครับ จานตรงกินเหี่ยวยังมือสอง
ได้แหวเต็มถุง
เงี้ยขี่เดียนมันบ่ต่อยเลยป่า ช่วงนี้เงี้ยเขียนโม่ครับกินดีของผมก็ถือแต่ฟังแรกๆครับตั้งพี่
ปลาเข็งยังบ่โดนเลย
ยามไปสุดตั้งพุ่น บ่ค่อยถือ ไอ้ยางมากันเอ้า จานบิ๊กผู้เด้อผู้สิได้หลาย อ๋อมาแล้วครับมาฟังนี่ นะจานตรงป่าหลายเว้ยแต่ว่าหนำบ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมีบองใส่ นี่ พอดีๆครับโอ้ ลงน้ำสำจ้ะ นะครับเขาถ่ายแล้วฝ่าวไปจากหน่อย โดนนี่แล้วครับนี่นี่หมองทางขามครับ ทางน้ำเนาะปลามันมักมากสีขามหากินแถวนี้ ใส่งามตัวนี้โอ้ รุ่นนี้ครับกำลังพอดีเลยป่า เนี่ย อ้วนตุปุ เจ็บครับอีกไงมาบ่แม่นหน่อยๆอันนี้มุ่งมันขึ้นครับ เบิ่งในถุงไผ่พี่อาญะอยู่ อืม มีตัวงตัวปลาดุกเบิ่งไป อืด ปลาดุกไหม คำโมหุ่มเลยปะ
หลังผมแม่มจัดจน เมียสลอยเออปลาดุกเลี้ยง
<laughs>
ใหญ่เกิน
อ่ะ โอ้จานบิ๊กไปทางหุ่นมันจะกบสองตัวมันตัวใหญ่ไหม
มันแต่กบกับคุ้มหรอ
เออมันกบ มันตัวหน่อยนะมันนี่ตัวตรงๆมาฟางนั่น
ขวาขวาวิ่งเสาขวา
ผมย่ำมือเช้าครับได้หลายอยู่เหมาะสิบตัวพอละแต่มันบ่ใหญ่ปานใด เอาเดี๋ยวเอาใส่กันครับ จานตรงนอนแดงๆสองตัว เมียเขียดเป็นเหตุ
ยังหายาก น่าไปถ่าสิส่วนไหน แต่ไม่ใช่ได้แต่ก็เป็นคือเก่าหรอวะไม่ตายมันก็เดียนจะได้
ยังไม่กิน
ไปใส่หมองนั่นเนี่ย สีเดียนเราย้ำอยู่ ช่วงน้ำไม่ไม่แมนอยู่ แมนบอกจะว่าวันนี้น้ำมันมาอยู่โตแล้ววันนี้ปลาไม่ค่อยกินสีเดียน กินได้เฮียร้อยเลย ปลาเข็งไม่กินเลยเอา ปลาเข็งต้องน้ำลวดเนาะ เนี่ยน้ำลวดน้ำกูอุ้มมือหวดน่ะ ความน่าใจ
ผลบรุบรวง
ได้ประสวงประสาง
โอ้ถุงไหม ไม่ค่อยได้ออกนั่นเขียวปืดเลยถุงไหม หนึ่งแต้ม สอง
เต็มถุง แมว
สามโอ้
โอ้
ยเราอยากขวมครับวะ
ใส่หงแรงใส่ใส่ทั้งไหน
แค่ตัวแล้วสี่อ่ะกำหัวไปยังหางหกก็ได้แปดเราจะหอดสิบเจ็ดแปดโอ้สองโลอยู่คิดว่า
โอ้ยได้มีตัวตรง
คุณพี่เหมือนกันปาดสี่โลแล้วกันสี่ก็หาบัวตายปะนั่น
เจ็ดตัวเนี่ยมัน
ตายตัวใหญ่หรือว่าทั้งนั้นเนี่ย
เจ็ดตัวตีไปตัวละขีดเอาโลเจ็ดเดี๋ยวก็เมื่อคืนนั่นนี่เนาะ
ปลาดุกมันเหมาะกิโลหนึ่งตัวนะ
คืนนั่นสิบห้าตีไปตัวละขีดสามโลเหรอเราได้กี่เดือนหมดเป็นปลาเนาะเราไปขุดมันไงคนยุ่งกันไปอัน
หาใส่
ใส่เบ็ดกบคุณออกพรรษาแล้ว
ไอ้เนี่ยบอกว่ากบ เดือน
อาทิตย์เดือนไปใช่ไหม ผมหมดรุ่นดิ
ขึ้นได้สิกลับบ้านเลย ไปพี่น้องสุดท้ายนี่ขอตัวละกลับบ้านกลับซองครับผมมาสามเหลืออยู่ ตื่นมาสี่เหลืออยู่สาม จานทักกลับบ้านไปแล้วได้ปลาสองตัว ดูสี
ซ้ำกันแหละเฮียเดียวกัน
เออ โดนโดนออกงาน
มาน้ำกัน
<laughs> บ่หมานแต่คน
มาน้ำกันเลยซ้ำกัน
เอาขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกการติดตามครับเจอกันคลิปไม่คลิปนะเดี๋ยวเข้าไปหาจับเขียดอีโมงกัน ก็หมูแดงว่าครับบ่มีผู้ไปก็จะไปหาไส้เหรียญแถวบ้านครับ ไส้แล้วยางไตเขียดปั๊บ ไป สวัสดีไม่ใช่ทุกท่านครับผม สำหรับ ท่านที่เข้ามาชมเนาะ
ไปแจ็ค
ทักทายเข้ามาได้ครับผมมีความเห็นจังไดก็ ทักทายกันเข้ามา ตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์ครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับผม
ปลามันยังถือกันผม ไปแจ็คเนี่ยเหรอสวัสดีตอนเช้าเช้า
สวัสดีตอนเช้าๆครับ แม่ม มึงเห็นตาสูกสวะ
ไอ้ไปแล้วขอน้ำไม่หวานหมดเลย
มึงเห็นตาตา
ย่องย่องไป ซ้ำข่อยแล้วมันบ่ได้ปลาคือกันเนาะ
เห็นตาสูกเสา
เอาไปแง่แตนให้มันแลน
คมเหรอ
เห็นตา
นี่คือต้นแบบนี้
เห็นตาโศกเศร้า
ล้างรถล้างรถตั้งไงแบบ
ตาหวาน โผดโพบักโม่บักแตงบักพริก โอ้ได้ตาสั่งมาบ่เนาะปื๊ดตัวปลาดุกพี่น้องปุล่ะ
ปลาปลาคนนี้แบบ
โบราณของเหรียญตัวปลาดุก
เดี๋ยวท่านมึง
ดำปึดว่ะ นะฉลามเบอร์ได้ก็สิบห้า
เป็นไง ห้ากับสิบหก
สิบห้าสิบหกเด้อพี่น้องเงี้ยเขียด ปลาดุกกินเขียดผมก็ได้มาสองตัวปลาดุก
ใช้ตาสังเจ้า
ตัวเป็นไง ได้มาบูนอยู่บ้านนี่ผมผมปลาดุกสองตัวบ่ใหญ่ ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ปลามีรุ่นรุ่นเดียวกันเบิดครับของผมนี่บ่มีใหญ่กว่าหมูเลยจานตุ้งเอาผู้ใดสนใจถุงใส่ปลาแบบนี้ครับ มีครับมีจำหน่าย
เอาอันนี้ไปเลยกัน
คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมหรือสนใจแนวใส่เขียดตะโมครับ ผมเฮ็ดเองได้ครับนี่ นี่ครับประมาณนี้เนาะเขาดักเขาไงมันอืมพอสี่นิ้วครับ สูงสี่ห้ากว้างหางละสิบหกสนใจติดต่อมา หลังละร้อยค่าส่ง
ถ้าเราสนใจเลย
ท่านบ่สนใจก็สาม
เปลี่ยนพัน
จานตุงตัดไม้ไผ่ละเบ็ดขั้นสันมันบ่สาใจแล้วท่านว่า
เอาคันนี่ปังดึง
จะไปหาตกปลาพี่น้องแต่ว่าน้ำมันบ่รวดดอก
เบ็ดเป็นลำบากเอาเลย
เบ็ดผมก็ยังบ่ทันรออยู่เบ็ดนั่นกระบอกผมอ่ะบ่มีหมองรอครับน้ำมันบ่ไหลบ่มีปลาไปขนของขึ้นรถถึงตัวเฮา <laughs> จำมับ